สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาจากเอกสารชื่อ ดอกบัวในโคลนตม ธรรมะยุควิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องราวชีวิตของแม่ค้าส้มตำท่านหนึ่ง ชื่อป้าเนตร อายุ 52 ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ ที่ต้องแบบสู้ชีวิตน่าดูเลยในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคือง
ใช่ครับ เอกสารชิ้นเนี้ยเขาปูเรื่องให้เห็นภาพความลำบากของป้าเนตรก่อนเลยนะ คือทั้งค่าครองชีพที่มันโอ้โหสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่พวกค่าประกันสังคม ค่าน้ำมันอะไรพวกนี้
หนักเลยครับ ค่าน้ำมันนี่บางวันแพงจนแกต้องเข็นรถขายของตั้ง 5 กิโลเมตรแน่
โห ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะเนี่ย
ครับ แล้วยังไม่นับพวกกฎระเบียบค้าขายริมทางอีกนะ ที่มันจุกจิก แล้วก็ล่าสุดก็เจอค่าไฟที่แบบพุ่งขึ้นมาเยอะมาก
อืม ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะคะ ในเอกสารเหมือนจะบอกว่ามันกระทบใจแกเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ มันมีความรู้สึกกดดันไม่แน่นอน ความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับพวกธุรกิจใหญ่ ๆ อะไรแบบนั้น
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่แกเสียความภูมิใจบางอย่างด้วย อย่างที่ต้อง ย้ายลูกออกจากโรงเรียนเดิมอะไรแบบนี้ มันสะท้อนแรงกดดันเยอะจริง ๆ นะคะ
ครับผม ซึ่งจุดที่น่าสนใจในเอกสารคือ มันมีจุดเปลี่ยนครับ
จุดเปลี่ยนยังไงคะ
คือหลังจากแกเจอเรื่องแย่ๆ โดนจับ โดนปรับ 500 บาทจนแบบ ท้อไปเลยเนี่ย เอกสารเล่าว่าแกบังเอิญได้ไปเจอหลวงปู่สมชาย ท่านเป็นพระนักพัฒนา
อ๋อ การเจอกันครั้งนี้เองเหรอคะที่ทำให้มุมมองป้าเนตรเปลี่ยนไป
ใช่ครับ หลวงปู่ท่านให้หลักคิดมาที่เรียกว่า ดอกบัวสี่เหล่า เอาไว้รับมือกับสถานการณ์
ดอกบัวสี่เหล่ามีอะไรบ้างคะ
เริ่มจากดอกบัวเหลืองนะครับ อันนี้คือสติในความโกรธ
สติในความโกรธ
ครับ คือเวลาเจอเรื่องไม่พอใจมากๆ หรือต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ที่มาจับมาปรับเนี่ย ให้รู้ทันอารมณ์โกรธตัวเองก่อน ให้หยุดคิดนิดนึง ว่าถ้าเราโวยวายไปเนี่ย มันช่วยแก้ปัญหาไหม หรือทำให้แย่ลงหรือเปล่า
อ๋อ คือให้มีสติคุมอารมณ์ก่อนสำคัญมากเลยนะคะ เวลาเราเครียด
ใช่ครับ แล้วดอกบัวต่อมาคือดอกบัวแดง
ๆดอกบัวแดง
อันนี้คือปัญญาในความไม่ยุติธรรม คือให้เรียนรู้จากเรื่องที่เราเจอถึงจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ แต่ก็ ไม่ใช่ไปตอบโต้ด้วยวิธีผิดๆนะครับ ให้มองว่าเราได้บทเรียนอะไรจากมันบ้าง
อืม ใช้ปัญญามองข้ามความรู้สึกส่วนตัวไปน่าสนใจค่ะ แล้วดอกบัวขาวล่ะคะ
ดอกบัวขาวนี่คือความบริสุทธิ์ในความยากจน อันนี้เอกสารเขายกตัวอย่างที่ ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะ คือถ้ามันจำเป็นจริงๆ ต้องเลี่ยงกฎบ้างนิดหน่อยเพื่อให้อยู่รอดได้เนี่ย ก็ทำเท่าที่จำเป็น
อือหือ
แต่ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่ามันไม่ถูกเต็มร้อย แล้วก็ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสจะแก้ไขหรือชดเชย ไม่ใช่ทำจนเคยตัว
เป็นมุมมองที่ต้องตีความดีๆเลยนะคะเนี่ย คือให้รักษาใจที่ดีไว้แม้สถานการณ์มันจะบีบคั้น แล้วดอกสุดท้ายล่ะคะ
สุดท้ายดอกบัวม่วงครับ การต่อสู้ด้วยความสงบ
ต่อสู้ด้วยความสงบ
ครับ คือให้ใช้สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเก่งอย่างป้าเนตรแกเก่งทำส้มตำใช่ไหมครับ ก็ใช้ฝีมือตรงเนี้ยเป็นเครื่องมือสร้างคุณค่า แล้วก็สื่อสารสิ่งที่อยากบอกออกไป แทนที่จะไปทะเลาะหรือใช้ความรุนแรง
แล้วป้าเนตรก็นำมาปรับใช้ได้แบบสุดยอดเลยนะคะ เอกสารเล่าว่าแกเริ่มจากปรับสูตรส้มตำเลย มีเมนูใหม่ๆ ที่มีความหมายแฝงอยู่ด้วย
ใช่ครับ อย่างตำสามัคคี เครื่องเยอะๆหน่อย แต่ราคาเดิม ให้คนกินอิ่ม
อิ่มท้องอิ่มใจไปด้วยกัน
แล้วก็มีตำยุติธรรม อันนี้แกบอกว่าบางทีก็ทำแจกคนที่เดือดร้อนเหมือนกันเลย
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ตัวส้มตำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ป้าเน่แกใช้การสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะ เขียนข้อความติดรถเข็นเลย แบบว่าสะท้อนความรู้สึกหรือสถานการณ์ตอนนั้น
อ๋อ ที่มีข้อความว่า ส้มตำจานนี้เลี้ยงดูโดยรัฐบาลที่มองไม่เห็นเราอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการแสดงออกที่สันติ แต่คนอ่านแล้วเข้าใจเลย นอกจากนั้นแกยังชวนแม่ค้าคนอื่นๆ มารวมกลุ่มกัน ตั้งเป็นกองทุนเล็กๆ ไว้ช่วยกันเวลาใครฉุกเฉินด้วยนะ
โอ้โห จากที่รับมือปัญหาคนเดียวกลายเป็นสร้างเครือข่ายสร้างพลังขึ้นมาเลย แล้วผลเป็นไงบ้างคะหลังจากนั้น
ในช่วง 3 เดือนต่อมาเนี่ย เอกสารบอกว่าร้านแกดังขึ้นมาเลยนะ มีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ มา ทั้งนักข่าวนักกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระแสในโซเชียลมีเดียเลย มีแฮชแท็กส้มตำการเมืองขึ้นมาด้วย
โห จากเรื่องของแม่ค้าคนหนึ่งกลายเป็นประเด็นสาธารณะไปเลย
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ เรื่องของป้าเนตรเนี่ยมันไปกระตุ้นให้คนเริ่มหันมาคุยกันเรื่องกฎระเบียบหาบเร่แผงลอยมากขึ้น มีการผลักดันข้อเสนอให้ทบทวนเรื่องนี้กันจริง ๆ จัง
พลังของการกระทำเล็กๆ แต่สร้างสรรค์นี่มันสุดยอดจริงๆ
ๆ ครับผม มีคำพูดหนึ่งของป้าเนตรที่เอกสารยกมา ผมว่าคมมากเลยนะ แกบอกว่าความกลัวมันแพงกว่าค่าปรับ
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ชัดเจนมากว่าแกก้าวข้ามความกลัวในใจไปได้แล้ว สรุปแล้วแก่นของเรื่องนี้ก็คือการไม่ยอมแพ้ต่อความลำบาก แต่เปลี่ยนมันเป็นพลังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช้สติ ใช้ปัญญา แล้วก็ลงมือทำอย่างสร้างสรรค์อย่างสงบ
ค่ะ
ซึ่งตอนท้ายเอกสารเขาก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะครับ ผมว่าน่าสนใจดีคือให้ลองถามตัวเองดูว่า ในสถานการณ์ยากๆที่เราเจออยู่เนี่ย อะไรคือส้มตำจานพิเศษของเราเอง
อืม อะไรคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับปัญหาในแบบของเราได้บ้าง
ใช่ครับ จะเปลี่ยนความลำบากตรงหน้า ให้มันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตเราไปข้างหน้าได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ให้แง่คิดดีมากๆเลยนะคะว่า แม้สถานการณ์จะท้าทายแค่ไหน การปรับตัว การสร้างสรรค์ ก็ยังเป็นหนทางสำคัญเสมอค่ะ
ดอกบัวในโคลนตม เรื่องเล่าของแม่ค้าส้มตำผู้เบิกทางแสงสว่างในยุครัฐบาลล้มเหลว บทธรรมะปฏิบัติการยาว 90 นาทีสำหรับยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง เปิดเรื่องด้วยเสียงโทรทัศน์ข่าวการเมืองดังมาจากร้านกาแฟ ผู้เล่า ใต้ทางด่วนแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่นี่มีรถเข็นส้มตำของป้าเนตร วัย 52 ปีที่ต้องแบกรับทั้ง ค่าประกันสังคมที่ขึ้นแบบไม่รู้ตัว ค่าน้ำมันแพงจนต้องเดินเข็นรถจากบ้าน 5 กิโลเมตร และกฎหมายห้ามขายริมทางที่ตราขึ้นโดยไม่คิดถึงประชาชน แต่เช้านี้เมื่อป้าเนตรเห็นใบแจ้งหนี้ค่าไฟตัวเลขสี่หลัก เสียงกระดาษถูกยับอย่างแรง ป้าเนตรกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่น ทำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้ ตอนที่หนึ่งวิกฤตสามชั้นที่ไม่มีใครเห็น ผู้เล่า ปัญหาไม่ได้อยู่แค่ไม่มีเงิน แต่คือ ความไม่แน่นอน พรุ่งนี้จะถูกเจ๊กขับไล่หรือเปล่า เสียงรถเทศบาลบีบแตรดังฉูด ความอยุติธรรม ทำไมธุรกิจใหญ่ได้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแต่เราต้องจ่ายเต็ม เสียงเครื่องคิดเลขกดกด ความสูญเสียศักดิ์ศรี เคยส่งลูกเรียนเอกชนได้ตอนนี้ต้องย้ายไปโรงเรียนวัด เสียงลูกสาวร้องไห้ทางโทรศัพท์ เสียงมีดซอยมะละกอหยุดลงอย่างกระทันหัน ตอนที่สองการพบกันที่ศาลาท่าน้ำ ผู้เล่า วันหนึ่งหลังจากถูกจับปรับ 500 บาท เพราะจอดรถเข็นผิดที่ป้าเนตรได้พบกับหลวงปู่สมชาย พระนักพัฒนาที่กำลังสอนเด็กยากจนใต้สะพาน หลวงปู่มองเห็นความทุกข์ในสายตา ส้มตำวันนี้รสชาติมันขมไปหรือเปล่า ป้าเนตรน้ำตาไหล ไม่ใช่แค่ส้มตำครับท่านชีวิตทั้งชีวิตมันขมไปหมดแล้ว เสียงคลื่นซัดเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนที่สามธรรมะสี่ดอกบัวในยุคโหดร้าย หลวงปู่ชี้ไปที่ดอกบัวในน้ำขุ่น 1. ดอกบัวเหลือง สติในความโกรธ เวลารถเทศบาลมาให้หยุดสักพักอย่าเพิ่งด่า ถามตัวเองว่าความโกรธนี้ช่วยให้เราขายได้มากขึ้นไหม เสียงลมหายใจลึกๆ 2. ดอกบัวแดง ปัญญาในความไม่ยุติธรรม เมื่อเห็นคนรวยได้สิทธิพิเศษ จงเรียนรู้วิธีของเขา แต่ไม่ต้องเลียนแบบความไร้ศีลธรรม เสียงเด็กๆท่องสูตรคูณในศาลา 3. ดอกบัวขาว ความบริสุทธิ์ในความยากจน แม้ต้องโกงมิเตอร์ไฟเพื่อให้มีเงินส่งลูกเรียน แต่จงโกงให้น้อยที่สุดและตั้งใจใช้หนี้ในวันหน้า เสียงเหรียญตกใส่กระปุกออมสิน 4. ดอกบัวม่วง การต่อสู้ด้วยความสงบ การประท้วงด้วยการทำอาหารอร่อย คืออาวุธที่ทำให้คนเห็นคุณค่าของเราโดยไม่ต้องตะโกน เสียงครกตำส้มตำดังมีชีวิตชีวา ตอนที่ 4 การปฏิวัติเล็กๆบนรถเข็น ผู้เล่า ป้าเนตรเริ่มเปลี่ยนแปลง ปรับสูตร ทำส้มตำ เมนูประท้วง เช่น ตำสามัคคี ใส่เครื่องเต็มพิกัดในราคาประหยัด ตำยุติธรรม แจกฟรีให้ผู้ประท้วงที่ถูกจับ ปรับวิธีขาย เขียนป้ายบนรถเข็น ส้มตำจานนี้เลี้ยงดูโดยรัฐบาลที่มองไม่เห็นเรา ปรับเครือข่าย รวมกลุ่มแม่ค้า 20 คนสร้างกองทุนกู้ยืมไร้ดอกเบี้ย เสียงเครื่องพิมพ์สลิปเล็กๆดังติ๊กตอก ตอนที่ 5 ผลลัพธ์ที่รัฐบาลคาดไม่ถึง ผู้เล่า 3 เดือนต่อมา ลูกค้าประจำ นักข่าว และนักกิจกรรมเริ่มมาซื้อเป็นประจำ กระแสสังคม #ส้มตำการเมืองทวีตกว่า 50,000 ครั้ง การเปลี่ยนแปลง มีการเสนอร่างกฎหมายผ่อนปรนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าริมทาง นักข่าว สัมภาษณ์ ป้าไม่กลัวว่าจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่เหรอครับ ป้าเนตร ยิ้มขณะคลุกส้มตำ ความกลัวมันแพงกว่าค่าปรับอีกลูก เสียงฝูงชนปรบมือให้รถเข็นคันเล็กๆ บทปิด ทางรอดในยุครัฐบาลล้มเหลว ผู้เล่า เสียงหนักแน่น ท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่า รัฐบาลนี้ทำให้เราตกที่นั่งลำบาก จำไว้เสมอว่า ความโกรธเป็นเชื้อเพลิง แต่สติเป็นพวงมาลัย ใช้ความโกรธสร้างพลังแต่ต้องมีสติควบคุม อย่าหวังให้เขามาแก้ปัญหา จงเป็นทั้งผู้เสียหายและผู้แก้ไข เหมือนป้าเน่ที่สร้างทางออกด้วยตัวเอง การต่อสู้ที่สงบแต่ทรงพลังคือการปลูกดอกบัวในโคลนตม ดนตรีไทยประยุกต์เริ่มเล่น ผู้เล่า เสียงอ่อนลงหากรู้สึกท้อแท้ในวันนี้ ลองถามตัวเองแบบป้าเนตรดู อะไรคือส้มตำจานพิเศษที่เราสามารถสร้างได้ในวิกฤตนี้ ใครคือลูกค้าประจำที่เราควรให้กำลังใจซึ่งกันและกัน วันนี้เราจะตำความยากลำบากให้เป็นพลังได้อย่างไร ในยุคที่รัฐล้มเหลว ประชาชนต้องไม่ล้มตาม เสียงสุดท้าย ครกและสากกระทบกันอย่างมีจังหวะ